เปิดประวัติไฮโซเก๊กำมะลอคู่กรณีของดาราสาวชื่อดังอย่างคุณคะน้า ชายคนนี้เขาคือใครมีวีรกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวทิชาเล่าให้ฟังค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดแอปนก plus
หนุ่มไฮโซรายนี้มีชื่อว่าคุณฮอตค่ะ นายธัญเทพสิริทรัพย์เดชากุล อายุ 32 ปี เขาเคยใช้ชื่อจริงว่านายธนายุทธพึ่งพิบูลมาก่อน แล้วก็มีการเปลี่ยนมาใช้นามสกุลสิงหเสนีด้วย เขาบอกว่าตัวเขาเป็นประธานกรรมการสถาบันยุวชนสยาม ที่มีนายสุลักษณ์ศิวลักษณ์เป็นที่ปรึกษา ถ้าย้อนกลับไปในอดีตคุณฮอตเคยมีภาพปรากฏในขณะที่ไปร่วมให้กำลังใจนายอภิชาติพงษ์สวัสดิ์นักศึกษาปริญญาโทมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีหมิ่นเบื้องสูง แล้วก็การเคลื่อนไหวต่อต้านคสช.เมื่อปีพ.ศ. 2555 ด้วย เขาเคยปรากฏตัวในกิจกรรมทางสังคมหลายต่อหลายครั้ง พร้อมกับตำแหน่งรองประธานเครือข่ายยุวทัศน์กรุงเทพ เพื่อส่งเสริมความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง ก่อนที่ภายหลังจะถูกเปิดโปงว่ามีประวัติคดีฉ้อโกงติดตัวยาวเป็นหางว่าว โดยพฤติการก็คือจะอ้างว่ารู้จักกับผู้มีอำนาจคนนั้นคนนี้ เพื่อที่จะมาหลอกลวงเหยื่อ จนหน่วยงานที่เขาเคยมีชื่อเกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงเลยค่ะ ว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับชายรายนี้อีกต่อไปแล้ว ส่วนตอนที่มาพบเจอกับดาราสาวคนนี้ คุณฮอตเขาใช้เว็บไซต์หาคู่ค่ะ เขาตั้งโปรไฟล์ว่าเป็นผู้ชายหุ่นหมีจริงใจมาจริงใจกลับ เวลาว่างชอบไปนั่งร้านกาแฟ ฟังเพลงหาร้านบรรยากาศดีๆนั่งชิล ดื่มแอลกอฮอล์บ้างเป็นบางครั้ง ชอบไปบาร์หรูๆ ไม่สูบบุหรี่ไม่เจ้าชู้ และนี่ก็คือโปรไฟล์ที่เขาเอาไว้ใช้คุยกับสาวๆค่ะ ส่วนโปรไฟล์ใน Instagram ก็เลิศหรูไม่แพ้กันเลย เพราะเขามักจะลงรูปไปนั่งดื่มกินอยู่ในร้านอาหารสุดหรูอยู่ตลอด ถ่ายรูปคู่กับดาราคนดังมากมาย ลามไปยังนักการเมืองระดับกลางระดับสูงค่ะ มีการใส่ชุดขาวอ้างตัวว่าทำงานมีความสนิทชิดเชื้อกับเบื้องบนอีก คือในยุคสมัยนี้ถ้าเราไปเจอคนแบบนี้ใน Instagram ก็จะบอกได้คำเดียวว่าเป็นคนที่หล่อรวยไฮโซแล้วก็น่าจะเป็นชนชั้นสูงจริงๆค่ะรวยไม่รวยก็ลองดูจากงานวันเกิดที่กำลังจะจัดได้ค่ะ มีคนรู้จักรายหนึ่งของคุณฮอตเขาออกมาแฉข้อมูลว่าเพิ่งจะได้รับจดหมายเชิญไปงานวันเกิดนี้เอง โดยจดหมายเนี่ยก็บอกว่างานจะจัดขึ้นในวันที่ 23 เมษายน ณ ห้องจัดเลี้ยงโรงแรมแห่งหนึ่ง เวลา 5 โมงเป็นต้นไป ในงานเนี่ยจะเป็นทีมกาล่าดินเนอร์ พร้อมดื่มด่ำกับบรรยากาศสุดพิเศษ อาหาร international เครื่องดื่มที่รังสรรค์มาจัดเลี้ยงแบบ exclusive เหล้ามาเทลฝรั่งเศสชั้นนำของโลก พร้อมไวน์แชมเปญจากแคว้นที่ดีที่สุดของฝรั่งเศส หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้รับประสบการณ์อันแสนพิเศษที่สุดในวันเกิดผมปีนี้ครับ โอ้โห เห็นจัดงานวันเกิดหรูหราขนาดนี้แล้วก็อยากจะไปลองดื่มจริงๆนะคะ ว่าแชมเปญที่ว่าเนี่ยจะอร่อยขนาดไหน แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปค่ะ ว่าคุณฮอตเขาจะแก้ตัวยังไง ล่าสุดเขาปฏิเสธเลยว่าไม่ได้หลอกลวง แต่ก็ต้องรอดูนะคะ ว่าโปรไฟล์ที่เขาสร้างขึ้นมามันจริงแท้แค่ไหนติดตามกันต่อไปค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ plus โหลดแอปนก plus
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ